รอนะคุณป้านะ จะกำลังจะเดินทางแล้ว
ครับน่าทานมากๆเลย <laughs>
เยอะมากอะ ดกจัง
โอ้โหมะม่วงแก้วขมิ้น
มันไม่
อืม ดึงให้
มันตึง
อะไรตึง
กิ่งอ่ะมันตึง
นึกว่าตัวตึง
ตัวป้าตึงเนี่ย ไงต่อไงต่อ อุ้ยไอ้นี่ป้าเนี่ยมันได้ดี
อ๋อ
เอาอะไร มันติดแบบนี้ล่ะ ถอยค่ะถอยทันมากถอย อุ้ยหนักหนักหนัก หนักหนักเดี๋ยวใส่ถุงกัน
ไหนดูสิดูหน่อย
นี่เดี๋ยวคุณแม่ปีนให้ตรงนี้ ว้าวว้าว นี่วาง
เอาคนงามทำอะไรเนี่ย
เก็บมะม่วงไปฝากป้าที่บ้าน ไปฝากยาย ยายกินยำมะม่วง
โอ้โห เงยยกทั้งยวงใหญ่เลย
นี่เฮ้ยเขาเรียกเป็นช่อ
สูงสูง รับให้ครับโอ้โห
ว้าวอุ้ย เปรี้ยวปาก
โอ้โหดูลูกเบ้อเริ่มเลย
นี่อัน นี้ก็เหลืองอันนี้ก็เหลืองแล้วเอาไปเถอะเดี๋ยว เพราะว่า นี่ไง มีอีก
ไม่เห็นไม่เห็น
นี่ช่อนึง
ไม่เห็น
ไม่ใช่หมายถึงว่า ว้าว ดูสิมันเหลืองอ่ะ ว้าวว้าว
เหลืองสวยมาก
น่ากินมาก
แก้วขมิ้นครับ ลองปลูกไว้ที่บ้านนะครับน่าทานมากๆเลย <laughs> โอ้โห ต้องก้มเก็บ นี่เรามาเก็บมะม่วงกันครับที่บ้าน
ว้าว หนัก รับครับ โอ้ เยอะนี่ช่อใหญ่ อย่าเพิ่งชอบยัง
ยังโอ้โอ้ถึงไหมถึงไหม ระวังหล่นนะ
โอ้มันรับไม่ได้มันต้อง
ดึงให้ หนักเลย โอ้โห
แล้วหนักใช่ไหม ว้าว เยอะแยะเลยไหนป้าได้ไหม
นี่ไง
ดูสิโอ้ เหลืองๆเลยทำพริกปลาหวานรอนะคุณป้านะ จะกำลังจะเดินทางละ มีอีกยังเก็บไม่หมดเลยเนี่ยพวงใหญ่มาก
นี่ ดูที่พื้นด้วยนี่
ป้าปีนให้หน่อย ว้าวหมด นี่ขยับบันไดไปตรงช่อนั้น เพราะมันเหลืองแล้วนั่นแหละช่อใหญ่ ระวังตกนะ เมื่อกี้ให้รปภเหรอ
โอ้โห
ใช่พวงนั้นน่ะ ถ้าเก็บไว้เดี๋ยวนกไง มันร่วงเต็มเลยเนี่ย
อือหือ
โอ้ ไม่ช่อใหญ่ทีเดียวเลยล่ะนู่นน่ะสุดตรงนั้นน่ะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ เพราะว่ามันจะได้ ปล่อยให้มันไอ มาส่งมา แม่รับให้
เออครับผม
กลัวความสูง <laughs> คือคนตัดกิ่งอะกลัวความสูงจะบอกเลย <laughs> คนขี้กลัวความสูง
อืม
โอ้หนักค่ะ ลูกใหญ่โอ้ยเหลืองๆเลยเห็นไหมเนี่ยมันเริ่มเป็นแผลแล้วเห็นไหมเนี่ยนกจิก
นะ
สดๆเลยค่ะ
โอ้โห
อันนี้ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ไอ้ เยอะเลยเยอะเลย
นี่ไม่ถึงใช้ตะกร้อ
อ่ะอันไหนไม่ทันไม่ถึงก็ใช้ตะกร้อเอา แม่ส่งให้ไหมหรือลงมาสอยข้างล่าง ข้างหลังป๊าป๊าเนี่ยมีเหลืองๆทั้งนั้นเลยเอาออกให้หมดเลยนะ พลิกตัวหันกลับมาทางนี้
โอ้โห
ถ้าหล่นแล้วมันไม่สวยดิมันช้ำ
เอาตะกร้อไหม
อุ้ยเหลืองจังเลยลูกนี้น่ากินจัง ว้าว
มีตะกร้อไหม
ไม่ชอบลูกนี้เหลืองนวลเลย นั่นน่ะป้าหันหลังมาหยิบอันนี้ก่อน จับกิ่งแล้วหันตัว เอี้ยวตัวมาเออ นั่นแหละมี3 4 5ลูกนั่นน่ะ
นี่
เออ เอามาหมดนั่นแหละเพราะว่ามันไม่ เดี๋ยวไม่ทัน เจ้านกเจ้า กระรอก
นี่ไหม
ใช่
โอ้โหเหลืองสวย
ว้าว
นี่มันลึก นี่ยังอ่อนอยู่เอาไปกินได้
ป้าเห็นไหมใบไม้มันบังนั่นน่ะ
มันซ่อนอยู่นี่เนี่ย
จัมโบ้แก่แล้วจัมโบ้เลย เอาออกเถอะบิดเลย
big size big size
เอานั่นไงมีดตัดโอเค มันไม่ใช่มีดกรรไกรโอ้อันนี้ลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่มาก
เอาไหม ตะกร้อไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่ stop ยัง
อ๋อนั่นร่วงตรงนู้นเต็มเลยเหรอนะยังไม่เก็บมาใช่ไหมนะ
stop ยัง
กำลัง
เพราะว่าเก็บเอาไว้ที่หน้าอีกก็ได้มันได้อยู่มันไม่ปีนี้ไม่ค่อยมีแมง
เหรอ โอเค
ไม่งั้นคนกินเขา
ไม่เอาลูกแค่เก็บลูกเหลืองลงลูกยังไม่เหลืองก็ไม่ต้องเอามองดูก็ได้โอเค
เพราะบางทีแมงเขายังไม่ขึ้นเลยเนี่ยถือว่าโอเคนะปีนี้
โอเคแต่แม่เห็นร่วงกับพื้นนะคือเป็นรูเป็นแมงแล้วไง
มันก็แค่ไม่กี่เยอะแต่ปีนี้ไม่ค่อยร่วงเยอะ
โอเค